ฝนแรกมาแล้วพี่น้อง สีซุ่มสีเย็นจักหน่อย เมื่อคืนก็ตกมาแฮงแหน่ค่อยแหน่ แต่ก็สร้างความซุ่มเย็นให้กับบรรยากาศรอบๆ บริเวณหลังจากร้อนมาโดนพี่น้อง สิพาไปเบิ่งต้นไม้ที่เตรียมไว้สิเอาไปลงสวนช่วงนี่ละ เริ่ม 1 พฤษภา ถ้าฝนตกมาอีกจักรอบก็สิเอาไปลงดินแล้วพี่น้อง พาไปเบิ่งต้นไม้กันเนาะ อันนี้บักนาวที่ตอนไว้พี่น้อง มันคือบ่ออกฮาก แต่ก็บ่ตาย หรือมันมีฮอยต่อกันอยู่บ่ เปลือกมันต่อกันอยู่บ่ มันถึงบ่ออกฮาก นี่ก็บ่ออกฮากคือกันพี่น้อง เป็นบักนาวไร้เม็ด ตัวนี้เห็นฮากแล้วพี่น้อง ได้ต้นพันธุ์ไปปลูกแล้วต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็บ่เห็นฮาก ที่เห็นก็ได้ต้นหนึ่งอะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอม ที่เอามาจากโคราชพี่น้อง เอาช่วงไปงานแต่งงานญาติพี่น้องทางโคราช เอามา 10 ต้น เอามาชำไว้ก่อน รอนี่ล่ะครับ รอช่วงที่ฝนมา ก็สิได้เอาไปลงดินกัน ต้นพวกนี้แหละครับ ปีนี้ก็จกหนองสา คันหนองสาก็สิมีดินที่จกออกมาใหม่ พอได้ปลูกต้นไม้กัน ก็มีหลากหลายชนิด อ๋อ ต้นอะโวคาโดเนาะ จำชื่อได้แล้ว อะโวคาโด ครับ ต้นจาน ต้นจาน กล้วยหอมพี่น้อง นี่ก็เพาะไว้โดนแล้วเด้พี่น้อง รอนี่ละ ฝนตกก็สิเอาไปลงดินแล้ว ปลูกเฮ็ดฮ่มอย่างเดียว ใบมันก็สิเอาไปเป็นปุ๋ยได้ ต้นอันนี้ กล้วยหอม ตัวนี้เป็นไผ่หวานครับ ไผ่หวาน มีฮอดพริกไทยพี่น้อง เพาะไว้ก็รอดแล้วล่ะ ฝนมาลงอีก ฝนลงมาอีกจักเทื่อสองเทื่อก็สิได้ลงดินกันแล้ว พามาสำรวจเบิ่งช่วงอากาศเย็นๆ สบายๆ พี่น้อง ฝนแรกมาแล้วเนาะ ต้นสำฉา ปลูกไว้เฮ็ดฮ่มอย่างเดียว ใบมันก็เป็นปุ๋ยพี่น้อง พามาสำรวจเบิ่งต้นไม้ มื้อที่ฝนตก มื้ออากาศดีๆ คลายความร้อน เฮ็ดหยังก็พอเฮ็ดช่วงนี้พี่น้อง ถ้าฝนตกลงมานะครับ อากาศมันเย็น